วันเวลาที่ผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
วันเวลาที่ผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญา
มินาซัง คอนนิชิวะ ขอเจริญพร ลูกพระธรรม ผู้รักบุญชาวคานากาวะทุกท่านนะ วันนี้ก็อยากให้พวกเราทุกคนได้ทบทวนวันเวลาที่ผ่านมา ในโอกาสนี้พระอาจารย์ก็ขออาราธนา บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ คิดอะไรในสิ่งที่ดี ขอให้สมความปรารถนาเป็นอัศจรรย์สุขภาพร่างกายขอให้แข็งแรงสมบูรณ์นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย อย่าได้ไข้ อายุขัยยืนยาวนาน จงทุกท่านทุกประการเทอญ เจริญพรจ้า
ปิด งบบุญของชีวิต
ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
ปิดงบบุญของชีวิต
ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของ
เจริญพร เนื่องในโอกาสวาระขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำนวยพรให้นักสร้างบารมีทุกท่าน มีความสุข มีความเจริญ สนุกกับการสร้างบุญสร้างบารมี ปราศจากทุกโศกโรคภัย สมบัติใหญ่บังเกิดขึ้นโดยง่ายอย่างเป็นอัศจรรย์ ท่านใช้สร้างบารมีในปัจจุบันชาตินี้ เข้าถึงพระธรรมกาย ติดตามตามติดพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย สร้างบุญสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญา ด้วยกันในปีใหม่นี้ ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวันจากนี้ตลอดไป
อ่ะเจริญพร อ่า ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายคานากาวะทุกท่านนะ แล้วเผลอแป๊บเดียวเนี่ย <laughs> มาวันนี้ก็ ผ่านไปแล้วหนึ่งปีนะกับการสร้างบารมีของพวกเราทุกคนนะ ทุกท่านเป็นไงกันบ้างสร้างบารมีมาหนึ่งปีนะ หลวงพ่อท่านให้หลักวิชาใช่ไหมเอ่ยที่บอกว่า วันปีใหม่นะวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือการที่เราได้มาทบทวนบุญเก่าๆที่ผ่านมาในหนึ่งพอนึกถึงบุญนึกถึงการสร้างบารมีแล้วมันก็จะมีแต่ความปลื้มปิติใจ เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะก็ขอให้ทุกท่านนะให้พบแต่ความสุขความเจริญนะ ให้อยู่แนวหน้าของการสร้างบารมีตลอดไป ตราบกระทั่งเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ อ่าอนุโมทนาบุญแล้วก็สุขสันต์ปีใหม่ทุกท่านนะ
ชีวิตจะสดใสทุกวัน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวันจากนี้ตลอดไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอ
ทีฆะรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบา น ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวันจากนี้ตลอดไป
เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หลวงพี่อยากให้เรามาเริ่มต้นชีวิตในการสร้างความดีกันใหม่ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งนี้ก็ขออวยพรให้นักสร้างบารมีลูกพระธรรมกายคณากาวาทุกท่าน ได้ประสบความสุขความสำเร็จในการสั่งสมบุญสั่งสมบารมี ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จได้โดยง่าย ให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลไว้ใช้จ่ายในการสร้างบารมี ได้ติดตามสร้างบารมีกับหมู่คณะไปทุกภพทุกชาติ ตราบจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
ตลอดไป